ตอบแทนข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
นี่นะครับ
เข้าเสร็จเดี๋ยวค่อยเอา
วันที่
เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเอาลงข้างในทีละคันอะไรประมาณนี้
เจ้าเครื่องบิน ขนมาวันแรกนะครับ ก็จะมียูดีทรัคนะครับตอนแรกว่าจะเอาเข้าไปหน้างานนะ
ตัวนี้เป็นปั๊มปตท ปตทที่เราจะทำใหม่ในซอยหลังปตทหน้าบริษัท
แล้วก็เอาเข้าไปไม่ได้นะครับ เอาเข้าไปไม่ได้
ข้างๆนู้นแล้วก็จะมีบิ๊กซีไปบิ๊กซีเลยนะ
ก็เลยจอติดกัน
บิ๊กซีวันนี้เราก็ไปเดินมาแล้ว
เป็นชั่วโมงนะครับ วันนั้นเป็นชั่วโมงก็เลยสรุปกันว่า
เป็นปั๊มปตทแล้วพื้นที่มันใหญ่มากนะ
อ่ามันเอาเข้าพื้นที่ไม่ได้นะครับ
มีร้านเยอะแยะมากมายเลยที่เพื่อนๆเห็นนั่นนะ
ก็เลยจะ
แล้วก็ตัวนี้
เอาไปไว้ท้ายลานเรานะ เดี๋ยวพาดูอีก
ทั้งออกคันทั้งออกครับเนี่ยขนาดนี้นะ
นี่นะ คันนี้แบบใส่มา
เขาไปมีรถนั่งขบวน
เยอะมากใหญ่มากอ่ะ ปีกนะ
อ๋อ
ตัวลำมีตัวหัวตัวลำตัวปีกแยกกันมานะ
ตำรวจ
แยกกันมาหลายอย่าง ตอนนี้ก็คือตกลงกันแล้วว่าเข้าไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะ
ไอ้ข้างนี้ก็สูงกัน
นี่คันหนึ่งนี่คันหนึ่ง
นี่ลำกลางก็สูงกัน
ตัวนี้เป็นวิกเตอร์สามสี่ตัวแรกเป็นยูดีทัสนะครับ ไอ้ตัวนี้ตัวตัว
สูงเลย ตัวนี้ฮิโน่ลากสไลด์มาแล้วนะฮิโน่สามสี่สี่
ตัวลำหางโรเบตนะครับ ใช้หางโรเบตตัวนี้ใช้หางโรเบตมาเพราะมันสูงเนาะ
มาแล้ว
เดี๋ยวเอาเข้าไปที่ลาน
ใกล้ๆตัวนี้ก็จะมาข้างในนะ
นะ หลายลำเลย เดี๋ยวผมถ่ายไว้อยู่สองคลิปนะ อ่า ตัวนี้อีกอีกตัวหนึ่งตัวนี้มาเป็นหางธรรมดา
นี่อะไรสบาย ครับ หัวเนี่ย
อ่า จะเป็นตัวส่วนของปีกนะ อ่า เดี๋ยวตอนนี้มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ
ปีก
เดี๋ยวผมจะพาไปดูลำลำที่เขาประกอบแล้วนะครับ
เดี๋ยวดูเขาเคลียร์ทางเสร็จก่อน
อ่า
ว่ามันจะเข้าตรงไหนแล้วก็
มัน ก็คือวันนั้นเราไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าจะเข้าได้ไม่ได้ก็คือสรุปเข้าไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่ง
เคลียร์หมดยัง
นี่
เนี่ย ไปชนนี้
นี่นะครับ
หัวแกะ
ก็ไปวางไว้ด้านท้ายลานนะ ผมก็ตามไปถ่าย อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นลำลำใหญ่ ตัวที่ไม่คาหางไม่ได้เขาก็จะยกลงใช้เครนยกลงนะครับ แล้วก็
เดี๋ยวให้ดู
บางบางบางหางนะ บางหางก็เอ้ยบางบางหางที่เขาจะต้องใช้เขาก็ อ่ายกลงหางกลับ ตัวหางไหนที่ไม่ได้ใช้เขาก็คาหาง นะ วันนั้นขนมาตอนแรกเห็นสี่คันนะครับ แต่พอ อ่าตอนไปยกลงนะผมเห็นมันเหมือนมาเพิ่มอีก
หัวนะฮะตัวนี้
อีกหางหนึ่งนี่
เดี๋ยวจะดึงออกมาให้ดูอีก
นี่มันเอาลงนี่นี่ ตัวโน้นนี่
กาแฟ โอ้ยโอเลี้ยงเหรอเลี้ยงตามมา ตามมาเลย
อืม
ตามมา
นี่เครื่องบิน เดี๋ยวพาไปดูลำลำจริง
แต่แต่แต่
ที่เขาประกอบเสร็จแบบว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
แต่น่าจะ น่าจะไม่ใช่ลำที่ใหญ่
นี่ที่เขาขนมาจะประมาณนี้
ที่สุดแล้วมั้งผมเคยเห็นเหมือนมีใหญ่กว่านี้
อ่า
ตัวนี้จะเป็นส่วนกลางนะครับ ถัดจากส่วนหัวเป็นส่วนกลาง ไอ้ตัวนี้มันวาง มันวางแนวยาวมา
อ่า
ความกว้าง
ประมาณสี่
ยื่นแค่ข้างละประมาณ
ห้าเทรลเลอร์นะครับห้าเทรลเลอร์ขนมาประมาณห้าเทรลเลอร์นะ
โรเบิร์ตมาส่วนตัวนี้
มีปีกมีอะไรด้วยนะครับ
ยากเลยนะ ฝั่งนี้เหมือน
หางโรเบตสามหางนะครับ
ครึ่งนะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ส่วนกลาง ที่วางข้างล่างนี่
เดี๋ยวพาไปดูลำจริงปะอ่ะ เอาเดี๋ยวก็รถชนพี่โพเอาเอา สมน้ำหน้ามัน มันจะอยู่ อ่าเขาทำเป็นศูนย์เหมือนว่าจะเป็น อ่าที่เช็คอินนะครับ ที่เช็คอินเป็นเหมือนตลาดการค้าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ตรงข้ามลานเราอยู่ ก็จะมีปั๊มเอสโซนะครับ จะมีปั๊มเอสโซการถ่ายไปข้างหน้าเรื่อยๆนะช่างกล้อง pan ไปเวลาพ่อพูดถึงอะไรการก็ pan ไปตรงนั้น พูดถึงปั๊มเอสโซก็ pan ไปทางปั๊มเอสโซนะครับ เออ ทำไมอ่ะทำไมไม่หันเอา โยกเอาเอองั้นก็ได้อ่ะตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนศูนย์การค้านะครับ ศูนย์การค้า อ่า เป็นเหมือนศูนย์การค้า เป็นพวกขายของอะไรพวกนี้ฮะเขาทำเป็นเหมือนแลนด์มาร์คใหม่นะครับ ตอนนี้เราจะพาไป ที่เครื่องบินกัน เอาไว้ตัว อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปหมามาด้วยครับ <coughs> เราจะพาไปดูเจ้าเจ้าพระเอกของเรานะครับ เจ้านกยักษ์นะ ขนมาวันนั้นน่าจะประมาณห้า ห้าคันเขาให้เข้าหรือเปล่า เขาให้เข้าหรือเปล่า
ไม่ให้เขาแน่ๆ
ก็รู้อะไรรู้ที่ไหน
เฮ้ยหนูจะทำตรงไหน
นี่นะครับ การซูมนิดๆซูมนิดๆหน่อยๆ อ่าไม่ต้องซูมเยอะซูมเยอะเดี๋ยวมันไม่ชัด นี่นะครับ เจ้านกยักษ์ของเรานะมี อ่าเท่าที่เห็นนะครับ ก็จะมีบันไดขึ้นนะ อ่า การแพนไปตรงบันไดเลยลูกกดซูมออก อ่าแพนไปที่บันไดมีบันไดขึ้นนะครับนะ บันไดขึ้นแล้วก็ต่อกันเรียบร้อยแล้วนะ ต่อกันเรียบร้อยแล้ว ต่อกันเรียบร้อยแล้ว เต็มลำไหมการถ่ายเต็มลำไหมโอ้โหมุมนี้ลำใหญ่มากๆนะครับ ด้านไม่ต้องซูมแล้วอะไรมันไม่ชัด ก็จะโอ้โห
ไม่เต็ม
ประติดประต่อกันอย่างยาวนะฮะลำนี้ไม่ได้ลำเล็กๆมันไม่ได้ใช่ลำธรรมดานะ ลำใหญ่มากนะครับด้านท้ายด้านหางมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าเป็น เหมือนร้านนะฮะแล้วก็จะมีบันได บันไดตอนนี้เราเห็นบันไดอยู่สองสองที่นะบันได เดี๋ยวเราจะไปเรียกยังเดินไหมนะ
ทั้งลำพอดีเดิน
โอ้โหมุมนี้เพื่อนๆนะตอนนี้ก็จะเป็น
ทั้งลำเลยอ่ะ
ลำใหญ่มากนะครับลำจริงนี่ยาวมากๆนะเพื่อนๆเพื่อนๆคิดดูว่าเขาขนมาใช้รถเทรลเลอร์ อ่าถ้าที่จำได้นะจะเป็นหางลมเบรกสามหางนะฮะแล้วก็จะเป็นหางธรรมดาอีก อีกสองหรือสามหางนี่แหละน่าจะน่าจะประมาณห้าหรือหกคันนี่แหละเพราะว่าวันนั้นมันมาพร้อมกันแค่สี่นะครับแล้วก็ วันหลังเห็นมาตัดเพิ่มอีกหางหนึ่ง โอ้แต่เขาประติดประต่อได้สมบูรณ์มากๆนะครับใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าเขาจะใช้อ่าเป็นสีเดิมนะที่การลองซูมซูมหน่อยซูมไปที่หางถ้าเขาแล้วก็ไล่ไปรอบๆเลยอ่าขอซูมเยอะเกินไป อ่าถ้าเขา อ่าใช้เป็นสีเดิมนี่ก็จะสวยมากเลยนะเพื่อนๆเพิ่มความแสงเพิ่มสว่างหน่อยไม่เห็นสว่างเลยวะ เพิ่มสว่างตรงไหน
เออมันเป็นสีโน้น แสงมันไม่มาเฉย
ไม่มา เออมาแล้วแสงอ้าวโฟกัสมา ก็ประมาณนี้โอ้โหเป็นลำใหญ่มากๆ เมื่อกี้ใส่เข้านะเพื่อนๆแสงไม่มาเลย อ่ะถือว่าเป็นลำที่แบบสมบูรณ์มากนะครับเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้วเป็นลำยาวมากเลยนะ เนี่ยตอนนี้เขาทำเป็นรูปเป็นร่างนะครับมีบันไดมีต่อปงต่อปีกก็คือตัวของลำเนี่ยเขาเรียบร้อยแล้ว ตัวของลำมันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้ ยาวมากนะครับ ถ้ารถเทรลเลอร์จอดถ่ายไปที่หัวด้วยกัน ถ้ารถเทรลเลอร์จอดเอาเอาเข้ากลางๆดิ เออถ้าแล้วถ้ารถเทรลเลอร์ จอดเรียงกันเนี่ย ห้าห้าเทรลเลอร์ได้มั้งเนี่ย เออแต่ว่าความลำบากของการขนมานะก็คือมันเป็นความกว้างของตัวลำนะ อ่ามุมนี้อ่ะมุมนี้สักรอบหนึ่ง แล้วมันย้อนแสงเดี๋ยวเอามุมนี้อ่า นี่มุมนี้อ่ะมุมนี้โอ้โห สวยๆไหมอ่ะเพื่อนๆก็ลองนะครับก็ลองเข้าไป ดู search ดูนะครับอ่าของเราที่ตั้งอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตรงปั๊มปตทนะครับอยู่เยื้องๆกันกับหมู่บ้านปีชาหรือที่เขาเรียกว่าซอยหลังวัดหนามแดงนะครับบางพลีหนามแดง นะประมาณนี้ก็ รอเดี๋ยวพอเปิดตัวเป็นทางการนะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับตอนที่อ่าน่าจะน่าจะเอาให้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอ่าจะ จะจะเข้ามานั่งกินดูสักแก้วหนึ่งนี้ว่ากาแฟหรือชาหรือข้าวที่นี่เขารสชาติเป็นยังไงอ่าพี่การลองแพนไปรอบๆเลยเอามา เดี๋ยวเราขอดูรอบๆเลย รอบๆรอบๆ เอาไปการถือเครื่องบินเอาแค่นี้แหละนะครับเพราะว่าเขายังก่อสร้างอยู่ยังไม่ได้เรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยว เขาจะว่าเนาะอ่ะ อ่ะการหันกลับเลยครับการหันกลับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะเพื่อนๆเห็นลานตรงนี้ไหม เออช่วงนี้เขาก็จะอ่าอ่าอนุญาตให้กลุ่มวัยรุ่นมาเล่นสเก็ตบอร์ดนะนี่พี่ๆน้องๆมาถ่ายไปที่สเก็ตบอร์ด อ่ะแล้วก็มาเริ่มมาเล่นมาซ้อมสเก็ตบอร์ดกันนะที่นี่ก็จะ อ่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในซอยหลังวัดหนามแดงนะจะมีร้านมากมายนะ แล้วก็ด้านหน้านี่ก็จะเป็น อ่าส่วนของโซนกาแฟร้านไอ้นู่นร้านไอ้นี่ส่วนขวามือเรานะครับขวามือพี่การขวามือแล้วก็จะเป็นตลาดเหมือนคล้ายๆตลาดนัดนะมีสินค้ามากมาย นะครับแล้วก็ซ้ายมือพี่การก็จะมีร้านนะครับมูลี่ร้านไข่หวานบ้านซูชิตำตำละอะไรนะ ตำหลายอะไร พุงแกงโอ้โห ร้านเยอะแยะมากมายนะครับ กูโรตีชาชักน้ำแดงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือตรงนี้ก็จะเป็นมีเซเว่นใหญ่แล้วก็เป็นปั๊มปตทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้สุริยา พาบรรทุกขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับ ปิดกล้องมา